สวัสดีครับเพื่อนๆ วัน อี พี นี้เราก็จะมาพูดถึงรูปทรงของปลาคราฟหรือรูปร่างของปลาคราฟที่เราชอบนะครับ แล้วก็ถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ย โตขึ้นมันจะเป็นแบบไหนนะฮะ อ่าตัวนี้สีเหลืองตัวนี้นะครับ ตัวผู้นะครับนี่ นะครับตัวผู้นะครับทรงก็จะยาวๆกระเหลนเปรนแบบนี้นะครับแต่ก็สามารถเอาไปขุนทำให้เขาอวบอ้วนได้นะ อ่าแต่มันก็ต้องมีขบวนการนิดนึงอย่างเช่นลักษณะของที่อยู่อาศัยของเขาน้ำลึกหน่อยนะครับให้อาหารที่มีกลุ่มโปรตีนที่เพียงพอนะครับเพื่อปั๊ม body ของเขานะฮะให้ body ของเขาค่อนข้างอวบอ้วนขึ้นมาอ่าอย่างนี้อันนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่งฮะ เห็นไหมครับทรงนี้นี่เป็นทรงยอดนิยม ของปลาคราฟนะครับก็คือทรงตอร์ปิโดนั่นเอง นะฮะ หัวไหล่แล้วก็ข้อหางค่อนข้างจะสมดุลนะครับ อ่า อย่างตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ก็ทรงค่อนข้างดีนะฮะทรงตอร์ปิโดสามารถเลี้ยงให้ใหญ่เป็นตอร์ปิโดได้ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวผู้เห็นไหมตัวผู้ก็จะออกยาวๆนิดนึงนะครับ นะครับตัวผู้ทรงจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่แล้วกันนะฮะ แต่ก็สามารถเลี้ยงให้อวบอ้วนได้นะครับอ่าบางท่านก็สามารถขุนให้อวบอ้วนได้อ่าทรงนี้ก็เป็นทรงยอดนิยมเห็นไหมทรงตอร์ปิโดนะครับ ซันเก้นะครับเมื่อกี้ซันเก้นะ อ่ะเรามาดูบ่อนี้ดีกว่า นะครับอ่ะเรามาดูบ่อนี้นะครับ บ่อนี้จะเห็นค่อนข้างชัดกว่านะฮะ อ่าเมื่อวานผมได้ทำการล้างกรองไปนะฮะในชุดถังกรองตรงนั้นที่ผมให้ดูใน อี พี ที่แปดสิบแปดไปนะครับ โอ้โหดูน้ำสิครับใสกริบเลยนี่ครับ แล้วเมื่อวานผมก็ได้ใส่เกลือไปแล้วด้วยนะฮะวันนี้เรามีการถ่ายน้ำออกแล้วก็ลงน้ำใหม่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงครับหืม สวยๆเลยนะฮะ น้ำใสกริบนะครับ โอ้โห สุขภาพปลาเป็นไง ดีเยี่ยมเลยนะฮะ ผมนึงบอกว่าล้างกองบ่อยๆนะครับ อ่า ถ่ายน้ำวันละสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของผมนี่ถ่ายเช้าเย็นนะ สุขภาพปลาเลยสวยอย่างนี้ นะครับ นี่อาจจะมีตุ่มเติมบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรฮะ อาจจะเกิดจาก เอ่อปรสิตบ้างหนอนสมอบ้างซึ่งมันอาจจะมากับน้ำนะครับเราก็ต้องยอมรับกับมันบ้างแต่ว่า สุขภาพปลาดีแน่นอนครับเพราะว่าพอเราเห็นสุขภาพเริ่มไม่ดีปุ๊บเราก็รีบทำความสะอาดแล้วก็กำจัดพวกหนอนสมอแล้วก็ปรสิตอ่ะมาดูเรื่องรูปร่างปลานี่ครับ อ่ Body ที่เป็นที่นิยมนะครับก็คือแบบนี้เห็นไหมเหมือนตอร์ปิโดไหมครับสีทองนี่ ทรงเขาจะสวยเห็นไหมฮะ หัว ไหล่ ข้อหางนี่ อันนี้ได้สัดส่วนดีมากนะครับนี่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่สามสิบเซนจนเดี๋ยวนี้ก็ ประมาณเกือบเจ็ดสิบเซนละน่าจะประมาณเจ็ดสิบเซนแล้วนะฮะ ผมก็จะมีหลายตัวนี่ทรงนี้เห็นไหมฮะตอร์ปิโดเลยเห็นไหมครับ หัวไหล่แล้วก็ข้อหางนะครับท้องจะไม่ห้อยนะฮะนี่ตรงนี้อีกหน่อยก็จะโตสวยตัวนี้เพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มา เมื่อประมาณสัก สามเดือนที่แล้วนะครับเนี่ยเลี้ยงแป๊บเดียวสวยเลย แล้วก็ตอนนี้สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่อันนี้ฮะนี่นี่ ตรงนี้ก็ออกจะเป็นตอร์ปิโดนะครับนี่ จะสวยงามนะฮะ อันนี้มันก็จะมีทรงที่เราเลือกมาแล้วเอ๊ะทำไมนี่อย่างตัวนี้คล้ายๆลูกลับบี้นะครับจะไม่ค่อยเป็นตอร์ปิโดเพราะว่าข้อหางเขาไม่ใหญ่มาก นะครับเขาก็เลยไม่ได้ออกเป็นทรงตอร์ปิโดนะตัวนี้เห็นไหมฮะ ส่วนตัวนี้หัวเขาจะใหญ่เกินไปนะครับ เห็นไหมฮะอ่าหัวใหญ่แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นปลาตัวผู้ นะครับทรงเขาก็เลยจะออก ยาวๆหน่อยนี่ยาวๆหน่อย นะครับอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็ออกเป็นทรงตัวผู้แต่ว่าผมผมเลี้ยงไว้ค่อนข้างดี ปลาเขาก็เลยออกจะตัวยาวๆหน่อยแต่ว่าเออมันก็จะโตใหญ่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เจ็ดสิบเซนละ ตัวนั้นนะครับ นี่ครับ อ่าเพราะนั้นเราก็จะได้เห็นว่า เวลาเราซื้อปลาเนี่ยครับ ทรงที่มันโตขึ้น นะครับความนิยม ในการที่เราจะเลือกรูปร่างปลา มันขึ้นอยู่กับตอนที่เราซื้อเลย ว่าเป็นปลาตัวผู้หรือตัวเมีย ถ้าตัวผู้มันจะยาวแน่ๆแล้วเนี่ยเห็นไหมตัวยาวปรี๊ดเลยแต่ถ้าตัวเมียเนี่ยทรงเขาพร้อมที่จะตั้งท้อง มีไข่ มัน body มันก็อาจจะออกอวบๆหน่อยเห็นไหมออกอวบๆเป็นตอร์ปิโดหน่อยเป็นลูกลักบี้หน่อยนะครับเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับเราเราเลือกตั้งแต่ตอนแรกเลือกเพศก่อน นะครับถ้าเลือกเพศออกมาเป็นตัวเมียโอกาสที่ทรงมันจะสวยก็มีอย่างตัวนี้ตัวนี้นะฮะตัวนี้นี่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 ดูนะฮะตัวนี้นี่นี่อืมนี่ตัวเมียนะครับ อ่าตัวเมีย แต่ท้องห้อยเห็นไหมครับเพราะข้อหางเขาเล็ก พอข้อหางเล็กเมื่อไหร่นะครับพุงมันจะห้อยเลยนะครับพุงมันจะโค้งๆแต่ถ้าข้อหางเขาใหญ่นะครับทรงเขาจะออกเป็นตอร์ปิโดแล้ว มันก็จะ balance และสมดุล นะครับ ไม่หนักตรงท้อง นะครับ เนี่ยข้อหางเขาใหญ่ เห็นไหมฮะ พุงก็จะไม่ห้อยมันก็ใหญ่สมส่วนเนี่ยข้อหางใหญ่พุงก็จะไม่ห้อย แต่ถ้าข้อหางเล็กนี่พุงก็จะเริ่มห้อยละเนี่ยฮะข้อหางเขาเล็กเห็นไหมข้อหางคือส่วนตรงตรงด้านตรงนี้เขาเรียกข้อหางนะครับอ่าส่วนส่วนหัวกะโหลกต้องใหญ่นะครับใหญ่กว้างนะครับไหล่คือช่วงนี้นะครับก็ต้องหนาถ้าไหล่มันหนาใหญ่มันก็จะโตใหญ่ขึ้นมานะนี่อย่างอย่างตัวนี้ตัวนี้ไหล่ไหล่เขาเล็กเห็นไหมฮะเนี่ยตัวอย่างเงี้ยมานานแล้วเนี่ยเลี้ยงคู่กันนั่นแหละกับตัวเนี้ยตัวนี้โตก่อนเพื่อนเลยนะโตใหญ่กว่า นะครับ งั้นเราเลือกปลาเราเลือกดูดีๆนะคราวนี้ปากของปลาก็เหมือนกันนะครับบางตัวปากงุ้ม อ่าปากงุ้มงุ้มอ่าในส่วนของปลายปากจะโค้งลงนะครับ อ่าบางตัวก็ปากออกตรงๆยืดยืดบางตัวก็จะปากสวยๆแบบนี้เห็นไหมนี่ปากเขาสวยๆหน่อยเห็นไหมฮะนี่ปากเขาจะสวยๆหน่อยนะครับนี่ปากสวยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็จะงุ้มลงนิดนึงเห็นไหมฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเราเวลาเราซื้อเราก็เลือกเลือกดูด้วยนะครับ อ่าไม่ คือถ้าเกิดเวลาเขาที่คนเขาซื้อปลาเอ๊ะทำไมตัวนี้แพงตัวนี้ถูก อ่าเอ๊ะดูลายมันก็สวยดีทำไมมันถึงถึงแพงจัง หรือดูลายมันก็สวยดีทำไมมันถูกจังเขาก็ดูคุณลักษณะรวมๆพวกนี้ด้วย นะครับ ดูคุณลักษณะรวมๆนี่เห็นไหมตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวผู้เลยเนี่ยเนี่ย นะครับ ออกยาวเลยออกแนวยาว นะครับ เจ็ดสิบกว่าเซนตัวนั้นออกแนวยาวผมเคยทำคลิปฉีดฉีดยาเขานะฮะเพราะเขาป่วยตอนนั้นนะครับ นะ เนี่ยก็จะเห็นว่า มันก็จะโตสวยแต่ก็ตาม คุณลักษณะที่เราเลือกมาตั้งแต่ต้นนะครับว่าเราเลือกเป็นตัวผู้ตัวเมีย แล้วหัวใหญ่ไหม กะโหลกใหญ่ไหมอ่า ไหล่กว้างไหม ข้อหางเนี่ยข้อหาง อ่าแคบไหมหรือข้อหางใหญ่นี่อย่างตัวนี้ใหญ่แน่ๆนะข้อหางเขาใหญ่หัวใหญ่ไหล่ใหญ่ แล้วก็เป็นตัวเมียด้วยนะครับ ปากไม่งุ้มอ่า ปากคว่ำปากเอ่อกำลังสวยแบบพอดีเห็นไหม อ่าหรือมันงุ้มงุ้มลงอะไรเงี้ยเนี่ยงุ้มลงอย่างนี้มันก็จะดูดลงอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ตัวนี้ก็สวยนะ อ่านะครับนี่ นี่ครับ อ่าคราวนี้ในเรื่องของ การเติบโตอัตราการเติบโตก็ขึ้นอยู่กับอาหารน้ำ แล้วก็เอ่อออกซิเจนนะครับแล้วก็ เอ่อกรรมพันธุ์ของเขาแหละยีนของเขาว่าตัวนี้ ที่เราได้มาเนี่ย มันจะโตหรือมันจะแก่น นะครับ ผมก็มีนะครับปลาที่แคะแก่นเดี๋ยวผมจะพาไปดู เลี้ยงมาห้าหกปี มันก็ยังแกนอยู่นะครับ อ่า ปลาที่แกนนะครับก็คือมันไม่โตครับอ่าอย่างตัวนี้นะครับไม่โตนะนี่นี่ตัวนี้เดียวอันเนี้ย ปลาไทยนะครับ ผมซื้อจตุจักรมาเห็นลายมันทรงญี่ปุ่นดีเหมือนธงญี่ปุ่นก็ซื้อมาสมัย นานละห้าปีแล้วนะครับมันไม่โตนะมันแก่นนะครับ ขุนเท่าไหร่ยังไงก็แก่นอ่ะอย่างตัวนี้ตัวนี้ก็กลายซื้อไปเอามากลายเป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ก็ออกแนวยาวอีกนะครับอ่าตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนี้ก็ห้าหกปีแล้วเนี่ยดูครับมันแก่นแล้วมันก็ดูสิแต่มันไม่ป่วยนะแต่มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยครับ เนี่ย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 อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะครับแต่ก็อยู่อย่างเงี้ยมานานแล้วนะเขาก็กินได้นะครับแต่มันคงคงป่วยมาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ เอ่ออาการมันก็เลยแคะแกนอยู่แบบเนี้ยนานเลยนะครับตัวนี้ก็แกนนะครับตัวนี้ตอนได้มานี่สวยมากเลยแต่ตัวเล็กนะฮะ แล้วก็เนี่ยอยู่มาสองปีกว่าก็ยังแกนอยู่แค่นี้อันนี้ก็ตัวผู้นะครับนี่ตัวผู้ทรงก็จะยาวๆนะครับแต่ก็ส่วนหนึ่งก็คือบางทีเนี่ยปลาเนี่ยพอมันป่วยมันเป็นโรคเนี่ย โอกาสที่มันจะเติบโตและแข็งแรงถ้าเรารักษาไม่ดีมันก็ มันก็อาจจะแกนของมันได้หรือทรงมันอาจจะเสียหายไปได้นะครับ เออ เนี่ยครับ บ่อนี้ก็จะเป็นปลาที่เราคัดมาออกมาเพื่อที่จะมาดูแลเขา นะครับนี่อย่างตัวนี้ก็ก็ตัวเมียแต่ท้องจะห้อยๆนะครับนี่ชิโร่ขาวดำนะครับท้องเขาจะห้อยๆเพราะข้อหางเขาเล็ก นะฮะข้อหางเขาเล็ก นะครับ อันนี้ก็ผมก็พูดตามประสบการณ์ที่เราเลี้ยงนะฮะเออ เราพูดตามประสบการณ์นี่ตัวนี้ตัวผู้นี่เห็นไหมฮะยาวเลยแต่ผิวสวยมากตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบตัวหนึ่งเลยผิวเขาสวยมาก นะครับแต่เขาตัวยาวๆหน่อยนะฮะ อ่าอย่างตัวนี้ตัวนี้ปากเขาจะมีความพิการนิดนึงเนี่ยครับนี่ อ่ามีความพิการนิดนึงคือปากเขาจะแหว่งไปนิดนึงนะครับ อ่า เกิดจากว่าตอนเราซื้อบางทีเราไม่ได้ดูหรือเราซื้อมาเนี่ยเราไปเจอปลาป่วยที่เป็นแผลที่ปากอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ มันก็อาจจะ ทำให้ปากเขาพิการได้นะครับ โอกาสที่ปากแหว่งนะฮะโรคเป็นแผลที่ปากเนี่ยโอกาสที่ปากจะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แทบจะไม่มีเลย นะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับ อื เนี่ยครับ โอเค ก็ ในวันนี้ผมก็จะให้ดู ปลาประมาณนี้ นะครับ ว่าเราควรจะเลือกปลาเนี่ย ที่รูปร่างแบบไหนนะครับ อ่าทรงเป็นตอร์ปิโดนะครับ แล้วก็เลือกตัวเมียทรงตอร์ปิโดนะครับหัวตอร์ปิโดอ่าเราเคยเห็นตอร์ปิโดนะหัวมันจะโค้งมนสวยๆหน่อยนะครับไม่ทู่เกินไป ปากก็จะไม่คว่ำเกินไปนะครับปากปลาจะไม่คว่ำเกินไป นะครับไหล่ไหล่ต้องกว้างนี่ไหล่ต้องกว้างนะฮะ นี่ไหล่กว้างข้อหางต้องใหญ่ นะครับข้อหางหนาๆไว้ก่อนนี่อย่างตัวนี้ก็ข้อหางนี่นี่อย่างทรงนี้นี่นี่ผมซื้อมานี่ตัวนี้ก็สวยนี่นี่ข้อหางหนาเห็นไหม เขาก็จะสวยโตขึ้นเขาก็จะสวยนะครับ body เขาจะดีนะครับแต่ถ้าคุณซื้อปลาเนี่ยตัวเล็กเกินไป คุณก็จะดูยากนิดนึงนะฮะการคัดปลาก็จะยากนิดนึง นะครับ อ่าแต่ถ้าซื้อตัวสักถ้าเราจะดูลักษณะรู้ก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเริ่มรู้แล้วแต่ถ้าบางคนเก่งๆนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็คัดได้แล้วนะครับ อืม แต่สำหรับผมก็ผมชอบซื้อปลาประมาณสักสามสิบ เซนขึ้น นะครับมันมันจะได้ทรงที่เราชอบ นะครับได้ทรงที่เราชอบ นะ นี่อย่างตัวนี้ก็น่าจะตัวผู้ละนะชิโร่ชิโร่กินลินนะครับขาวดำเมื่อกี้ก็น่าจะตัวผู้นะครับ โอเคนะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเราก็จะถ่ายเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ ในการเลี้ยงปลาของผมให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปฟาร์มข้างนอกบ้างนะครับไปดูปลาของคนอื่นบ้างนะครับ แต่ของผมก็ปลาเยอะอยู่นะ หลากหลายสายพันธุ์ นะครับ แต่วันนี้โอ้โห น้ำใสกริบเลยชอบ นะปลาก็คงชอบด้วยนี่ ล้างกรองทุกอาทิตย์นะครับปลาประมาณเก้าสิบกว่าตัว ตอนนี้ในบ่อนี้นะ เก้าสิบกว่าตัวโตได้นะครับ ผมดูแลดีนะฮะ ซื้อมาแล้วก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจากช่องเต้าเหน่ง Channel นะครับ สวัสดีครับ